Two, three, four.
ฉันอยากตามฝันดูสักที หยิบรองเท้าคู่ที่มี ในวันนี้
ผมชื่อฐากร สกุลนาคแก้วครับ แจ้งเกิดแล้วที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ชื่อบ้านเกิดบ้านสำนักว่า อยู่ที่หน้าค่ายเขามีเกียรติของแงะ เรียนป.4 ที่โรงเรียนแหลมวัง ตำบลคูขุด ไปสิ้นสุดม.3 ที่สะบ้าย้อย
ด้วยความตั้ง
จบม.6 ที่โรงเรียนมหาข้างเขาน้อย ผมย้ายบ่อย จบวิทยาลัยการสาธารณสุขที่จังหวัดยะลา
ใกล้จุดหมาย
จบวคแต่ไม่ได้เป็นครู ได้มาอยู่กระทรวงสาธารณสุขจนถึงทุกวันนี้แหละนะ
มันก็
เรียนจบม.ปัตตานีการศึกษาเพื่อพัฒนา
ใช่
อยากบอกว่าวันนี้ดีใจครับที่ได้พบกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
หัดลองปั่นจักรยานตอนแรกอาจล้มแต่เธอหัวใจของเรานั้นมันคงจะพบสายลมที่พัดเย็น
ใช้ ชีวิตที่ตาม